ที่จำความได้ก็รู้ว่าเราเป็นลูกกำพร้า ไม่ได้เรียนหนังสือค่ะไปทำงานก็ได้เงินมาเดือนละร้อยคือเรามาเป็นคนใช้เขาแล้วตอนนั้นที่เราไปอยู่กับย่าเนี่ยท้อมากมันเจอหลายคนเนาะในบ้านน่ะมันมีคนนู้นคนนี้มันก็เลยอึดอัดแล้วก็แยกออกมาแม่ก็มาเช่าบ้านอยู่มาขายน้ำเนาะปั่นสามล้อถีบฝนมันตกใช่ไหมแล้วก็ไม่มีคนกินน้ำมันอากาศมันเย็นขาดทุนขาดทุนขาดทุนตลอดก็เลยมีคนหนึ่งเขาบอกว่าลองขายของทะเลดูไหม แม่ก็มาขายของทะเล ชื่อเจ๊เดือนทะเลเดือดเดือน สินธุไชยค่ะตอนเป็นเด็กอะฮะเกิดที่ลพบุรีไม่ได้เรียนหนังสือค่ะก็พอพ่อเสียแม่เขาก็เอามาไว้บ้าน แบบเจ้านายเขาที่จำความได้ก็รู้ว่าเราเป็นลูกกำพร้า ประมาณสักสิบสอง สิบเอ็ด สิบสองอยู่บ้านเจ้านายก็เป็นคนรับใช้อะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละแม่ก็คงจะแบบอยากจะให้มา เหมือนเป็นลูกเขาแต่ทีนี้ว่าเขาก็เลี้ยงเหมือนคนรับใช้ ก็อยู่ไปมาเรื่อยๆไม่ได้เรียนไม่ได้เงินไปทำงานก็ได้เงินมาเดือนละร้อยไปกับใช้เจ้านายเขาขายน้ำผลไม้ปั่นกับเจ้านายคือเรามาเป็นคนใช้เขาแล้วตอนนั้นออกมาแล้วก็มา มาเจอเฒ่าแก่ ขายน้ำกับเขา ก็มาเจอกับพ่อพ่อพี่แบงค์ก็คงประมาณสัก สิบเจ็ดสิบแปดประมาณนั้นแหละ ก็ลำบากอยู่นะตอนมาอยู่กับแฟนน่ะลำบากมาขายน้ำเนาะปั่นสามล้อถีบถีบสามล้อนี่คือถีบไปขายของ พอพ่อเขาใช้รถเข็นพ่อเขาจะใช้รถเข็นใช่ไหมแล้วเราก็ไปซื้อต่อเขามือสอง ประมาณสักพันห้า ซื้อต่อเขาแล้วพ่อเขาเข็นส่วนเราก็ปั่นสามล้อไปไปคนละที่กัน บางทีก็ไปเจอตลาดเดียวกันขายเขาเข็นไปเราก็ถีบไปอย่างเงี้ยแล้วก็เราเริ่มมาขายน้ำ ขายน้ำพวกน้ำผลไม้ปั่นน้ำสีลงทุน พันกว่าใช่พันกว่าบางทีก็ห้าร้อยคือว่าตอนตอนนั้นน้ำสีมันแบบว่ามันใช้งบประมาณไม่แพง มันมีแค่น้ำตาลพวกสีผสมอาหารตามอย่างสนามหลวงเขาจะเป็นน้ำสีพวกน้ำแดงน้ำเขียวน้ำส้มอย่างเงี้ยสมัยก่อนขายดีขายถุงละสองบาทสมัยก่อนเนี่ยเข็นตามตลาดกำไรเหรอประมาณสักสามสี่พันบาทวันหนึ่งอะขายได้ประมาณปีหนึ่งก็มีพี่แบงค์ประมาณพี่แบงค์เกิดสามสองก็ก็ลำบากต้องออกไปหากินคนเดียวพ่อเขาออกไปหากินคนเดียวแล้วเราก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกบางวัน มีเงินอยู่ห้าสิบบาทแฟนทิ้งไว้ให้ไม่อยากจะพูดถึงเลยอดอดอยากอยากค่าเช่าบ้านก็จะไม่มีวันที่แม่หยุดจากขายน้ำปั่นหรือว่าน้ำสีในตลาดแม่ก็ จะเก็บพวกขวดขวดที่เขากินแล้วอ่ะขวดพลาสติกอ่ะแม่ก็จะเก็บใส่ถุงใส่ถุงไว้ขายอาทิตย์หนึ่งแม่ไปขายหนหนึ่ง ค่ะมาขายของช่วยย่าแม่แฟนมาขายพวกผลไม้อะไรเงี้ยที่เราไปอยู่กับย่าเนี่ยท้อมากมันเจอหลายคนเนาะในบ้านน่ะมันมีคนนู้นคนนี้มันก็ อึดอัดแล้วก็แยกออกมาตอนที่ย่าเขาโดนเขื่อนน้ำท่วม แม่ไม่มีเงินเติมน้ำมันรถเลยนะมันแย่สุดๆขนาดย่าออกรถให้นะยังไม่มีเงินเติมน้ำมันรถแม่ก็มาเช่าบ้านอยู่เช่าบ้านอยู่ก็แบบขายก็ล็อกก็แก๊กคือว่ามันก็พอได้กินได้ใช้ พออยู่ไปอยู่มาบางทีหน้าฝนฝนมันตกใช่ไหมแล้วก็ไม่มีคนกินน้ำมันอากาศมันเย็นขาดทุนขาดทุนขาดทุนตลอดก็คนก็เริ่มไม่ค่อยกินแล้วไม่ค่อยกินน้ำสีเริ่มมาขายน้ำผลไม้ปั่นขายเป๊ปซี่ทีนี้เริ่มเริ่มทุนหนักพอขายน้ำผลไม้ปั่นเราต้องซื้อพวกส้มซื้อมะนาวซื้ออะไร ตอนนั้นเหรอก็ยังขายน้ำอยู่น้ำมะพร้าวเราเฉาะไปแล้วเนี่ยน้ำมะพร้าวเป็นโหลลูกจันเนี่ยเก็บไม่ได้มันก็ทิ้งหมดน้ำเชื่อมอย่างเงี้ยเอาไว้อีกวันหนึ่งมันก็เหม็นบูดแม่ก็เก็บทิ้งหมดเลยขายวันต่อวันขายเวลาขายอย่างเงี้ยฝนตกแม่ก็ต้องเททิ้งมันเก็บไม่ได้ เริ่มหมุนมาเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ ทีนี้ก็เลิกขายน้ำ มาขายพวก เป็นอาหารทะเล ลำบากที่สุดละช่วงที่ออกลูกคนที่ คนที่สองนั่นแหละแม่ลำบากสุดๆเหมือนมันมันไม่รายได้มันไม่พอลูกก็ต้องกินนมกระป๋องแม่เป็นคนแบบเป็นคนเลือดน้อยเป็นคนเลือดน้อยทีนี้ลูกก็กินนมกระป๋องแล้วก็เหมือนแบบมันไม่พอทิ้งไปต้องไปอยู่กับย่า แม่สามี ไปอยู่กับเขาได้ประมาณสักสี่ห้าเดือนเพื่อนก็แนะนำบอกให้ขายของทะเลนั่นแหละ ลองขายของทะเลดูไหม แม่ก็มาขายของทะเลตอนแรกๆแม่ก็ซื้อมาอย่างละยี่สิบสามสิบโลไม่เยอะแล้วก็ใส่เป็นจานจานจานละยี่สิบสามสิบบาทก็พออยู่ได้ก็เริ่มดีดีดีขึ้นมาขายปลาหมึกขายกุ้งขายของทะเลขายทุกอย่างที่ว่าเป็นของทะเลที่เราไปซื้อที่สะพานปลาเขาบอกมันกำไรดีแม่ก็เลยลองดู เขาบอกขายของพวกนี้มันดีแม่ก็เลยตัดสินใจลองดูไหมเอาขายกำไรวันแรกๆอ่ะขายได้ประมาณพันหนึ่งกำไรนั่นก็เริ่มดีใจแล้วเดี๋ยวขึ้นมาสองพันสามพันขึ้นมาเรื่อยค่อยๆเซ้งที่เขาขึ้นมาสองสามปีได้มันก็เปิดร้านใหญ่ๆใหญ่ๆขึ้นมาวันหนึ่งก็หลายตังค์แต่ทีนี้ลูกชายอ่ะเขาบอกว่าแม่ เหมือนแบบแม่โดนคืนพื้นที่โดนเวรคืนพื้นที่สาทรมันมันเหมือนที่ตรงนั้นมันขายดีมันเป็นที่เต็งของเราคือหายไปเลยเพราะว่าเราไม่มีที่สำรองด้วยไงแม่ไม่มีที่สำรอง มันมันขอคืนพื้นที่แล้วทีนี้เราก็แบบว่าเงินมันน้อยลงเราลูกน้องเราก็ต้องให้เขากิน เราทิ้งเขาไม่ได้มีลูกน้องอยู่ประมาณสองสามคนทีนี้พี่แบงค์เขาก็เลยบอกว่า ลองขายยำดูไหมก็ตอนแรกเขาสองคนพี่น้องแบงค์กับเบลเขาทำกินกันเขาอยากขายยำเขาคุยกับน้องเขาแม่ก็บอกอุ้ยไม่เอาหรอกมันเหนื่อยแม่ว่าอย่างงี้มันเหนื่อยมันลำบากขายของทะเลเราก็พอกินแล้วลูกว่าอย่างงี้เขาบอกลองดูลองดูเอาลองก็ลองแล้วแต่ แรกๆแม่ก็พากันแกะกุ้งสองคนสามคนแม่ลูกแกะแค่สิบโลคือไปขายเล่นๆในตลาดนี่แหละน้ำยำเราก็คือเราต่อขายกุ้งอบอยู่แล้วเราก็พลิกแพลงดัดแปลงเปิดมาแรกๆก็ขายไม่ค่อยดีหรอกขายได้ก็ประมาณสักพันต้นๆที่วัดไผ่เงินนะแล้วก็วัดดอกไม้ แล้วก็วัดท่าข้ามพี่แบงค์เขาเป็นคนดูแลแม่เป็นคนปั่นน้ำยำ ก็หลังจากที่ว่าแม่ไปออกรายการผู้หญิงอยากเล่าใช่ไหมแล้วก็ออกรายการพี่มดดำแม่ก็กระแสดังขึ้นมาเลยตอนนี้เป็นเจ้าของแฟรนไชส์เจ๊เดือนทะเลเดือดค่ะเจ๊เดือนเนี่ยประมาณปีหนึ่งสองร้อยกว่าสาขาประมาณสักห้าแสนต่อเดือนได้ก็ห่วงทุกคนแฟรนไชส์เวลาเราปล่อยออกไปเนี่ยห่วงทุกคนไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่กำไรเขานะเขาต้องอยู่ได้เราก็อยู่ได้เคยลำบากมาแล้วแม่ไปลำบากอีกแม่ก็ลำบากได้แม่ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นอยากให้ครอบครัวมีความมั่นคงมากกว่า เคยท้อแบบว่าเลี้ยงลูกเราให้โตดีกว่าไหมบางทีมันมันเป็นอะไรที่แบบมันเครียดเนาะคนที่เขาเขาลำบากอะพยายามที่จะให้ครอบครัวรอดสู้ เลี้ยงลูกให้โต อย่าให้เขาอดพยายามส่งเขาเรียนสูงๆถ้าแม่น่ะมีตังค์นะตั้งใจ กินน้อยก็ไม่เป็นไร ให้ลูกเรียนสูงๆแม่ก็ส่งลูกแม่จบปริญญาทุกคนให้สู้ต่อไปค่ะอย่าท้อถอยคนอื่นเขาลำบากกว่าเราเราก็ต้องสู้อย่าไปถอยมันแต่ก่อนนี้เราเคยเป็นลูกจ้างเขาเคยเป็นลูกน้องเขาแต่ตอนนี้เราเป็นนายเขาสนใจดูแลลูกน้องเอาใจใส่เขา ต่างคนต่างดูแลกันคติของแม่ตัวเนี้ยแม่ก็ไม่ท้อนะ ไม่ต้องไปท้อมันไม่ต้องไปถอย แล้วคนเรานะจำไว้อยู่คำหนึ่งว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน แม่คิดแบบนั้น ให้ซื่อต่อกันฝากติดตามเจ๊เดือนทะเลเดือดนะจ๊ะเพจเจ๊เดือนทะเลเดือดจ้ะ